เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคืนเงินการประกันการใช้ไฟฟ้านะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาได้เริ่มที่จะทยอยจ่ายเงินคืนให้แล้วนะครับวันนี้เนี่ยงบประมาณรวมแล้วอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบล้านบาทเรามาดูรายละเอียดกันนะครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมรองผู้ว่าการบัญชีและการเงินการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เปิดเผยว่าการขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมหกสามมีผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์มากกว่าสามล้านรายโดยเริ่มทยอยจ่ายเงินวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมหกสามเป็นวันแรกนะครับ ให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วถูกต้องเป็นจำนวนเงินกว่าสามร้อยห้าสิบล้านบาทสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้ยื่นตรวจสอบสิทธิ์การขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เร่งดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องและจะทยอยจ่ายผ่านช่องทางพร้อมเพย์โอนเงินผ่านบัญชีธนาคารและเคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่น อีเลฟเว่น ต่อไปนะครับ ทั้งนี้ผู้ใช้ไฟฟ้าที่ยังไม่ได้ยื่นตรวจสอบสิทธิ์การขอคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าสามารถยื่นตรวจสอบสิทธิ์ได้จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงขอความร่วมมือให้ผู้ใช้ไฟฟ้าลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์คืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าผ่านช่องทางออนไลน์ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำหนดโดยงดเดินทางมาลงที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อลดการแพร่ระบาดและป้องกันการแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามมาตรการของรัฐบาลอยู่บ้านลดเชื้อเพื่อชาตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมคุณผู้ชมลองเช็คดูนะครับว่ามีเงินเข้ามาในบัญชีของเราหรือยังนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ตรวจสอบสิทธิ์และลงทะเบียนขอรับเงินคืนวันนี้ก็ยังสามารถดำเนินการได้นะครับเขาไม่ได้มีการปิดระบบเพราะถือว่าเป็นสิทธิ์ของเรานั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ